เรื่องราวใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของพังบุญเย็น เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ที่ฟาร์มช้างภัทรครับ จุดเริ่มต้นของการเดินทางของพังบุญเย็น เริ่มจากจังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงฟาร์มช้างภัทรจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเวลาเกือบเที่ยงวันของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเดินทางทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆครับโดยมีพี่ขลุ่ยไปรับพังบุญเย็นและก็ควบคุมการเดินทางตลอดระยะทาง พังบุญเย็นให้ความร่วมมือดีมากๆครับ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานคุณพัฒน์มีการวางแผนการทำงานก่อนการเคลื่อนย้ายมาก่อนครับ ความสมบูรณ์แบบของการเดินทางจึงเกิดขึ้นครับ
ฉี่เลยครับ เอาดิดิ
เอานิ่ง
เดี๋ยวมาที่ก็มี
มีจุดอื่นไหมอีกที่อีกที่น้อง
ไม่มีมันมีทีเดียวนี่ไง
อีกที่อีกที่
ที่พอสาวนั่นเนาะ
ขออีกที่ เอานิ่ง อยู่นิ่ง
ทันทีที่ถึงฟาร์มช้างภัทร มีการเจาะเลือดตรวจสุขภาพ พระครูออสเดินทางมาให้พร รดน้ำมนต์ให้กับพังบุญเย็นครับ ชีวิตใหม่พังบุญเย็นเริ่มขึ้นแล้วที่บ้านหลังใหม่ที่ฟาร์มช้างภัทร ต่อจากนี้ไปขอให้พังบุญเย็นมีแต่ความสุขกับสิ่งใหม่ๆ มีเพื่อนใหม่ มีแต่คนรักและเอ็นดูนะ
อ่า น้ำเพชร อ่าผมน้ำมนต์เนอะ อ่า น้ำมนต์จากหลวงพ่อ อ่า อยู่ที่หน่อย ผมหน่อย อ่า
สำหรับแผนการดูแลพังบุญเย็นแบบคร่าวๆ เขาจะถูกเลี้ยงดูในแบบธรรมชาติครับ ทางคุณพัฒน์ให้แม่พังสายทอง ซึ่งเป็นพังอาวุโสคอยดูแลและคอยประกบพังบุญเย็น ตามสัญชาตญาณของช้างคือ เขาจะให้เกียรติช้างที่มีระดับอาวุโสครับ และนอกจากนั้นยังมีพ่อข้ามแดนในวัย สามสิบห้า ปี เป็นพ่อของยายหนูทารินคอยประกบและคอยสอน ว่าแต่ว่าพ่อของยายหนูทารินเนี่ยน่าเกรงขามอยู่นะครับ พังบุญเย็นคงจะเกรงใจพ่อบ้างแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย
สิ่งที่นอกเหนือจากนั้น พี่ขลุ่ยซึ่งเป็นคนแรกที่ไปรับ พี่ขลุ่ยบอกว่าสู้ๆครับ ไหวอยู่ พังบุญเย็นจะได้รับการดูแลอย่างดีจากฟาร์มช้างภัทรอย่างแน่นอนครับ รอติดตามกันดูนะครับ ชีวิตใหม่ของพังบุญเย็นที่ฟาร์มช้างภัทรครับ ขอขอบคุณคุณหนูนากาญจนาศิลปะอาชา ที่มอบชีวิตใหม่ที่สวยงามให้กับพังบุญเย็น และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณครับ